ทักทายจากยุโรปเด้อจ้า 3 ทุ่มจ้าน้อง เบิ่งเดือนมันขึ้นมาแต่ทางพุ้นจ้าน้องเอ้ย งามคักงามแน่ คันเป็นเวลาบ้านเฮาก็สิประมาณตี 1 ตี 1 ตี 2 ละบ้านเฮาก็ได้จ้าน้อง เบิ่งติล่ะ เดือนงามคักงามแน่จ้าน้องเอ้ย งามงามจ้า ทักทายจากยุโรปเด้อจ้า 3 ทุ่มบ้านเฮากะประมาณตี 1 ตี 2 ประมาณนี้ล่ะจ้า เบิ่งติล่ะ เดือนงามคักงามแน่จ้าน้อง มาชมเดือนนำกันจ้า เบิ่งติล่ะ เดือนก็ได้จ้าน้อง มนเมืองขึ้นอยู่ เดือนอีเกิ้ง งามคักงามแน่จ้าน้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ งามบ่อ้ายน้องว่าน่ะ งามอยู่เด้เนาะ งามงามจ้า ชมเดือนนำกันจ้า จากเมืองหนาวจ้า ยุโรปจ้า